ลีลาสุดยอดเหมือนเดิม
ลีลาสุดยอด
นะครับ
ตาเซ่สู้ไหม
นี่
ตาเซ่ ท่านนายอำเภอครับถามตาเซ่สู้ไหมคนนี้สู้ไหม สู้ไหม
โพสท่าสวยๆหน่อยจ้า นี่ คิมิคิมิ <laughs> ไป นะครับ
แอนแอนติ๊ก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  ทบหนึ่ง ทบหนึ่งลูกอีสานขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่ทบสองทบสอง มาจากนู้นขุนเขาบูโด
โอ้โห
มาจากขุนเขาบูโด เอา ไปอาจารย์สมบูรณ์ไปไหนโอ้โห
ชกแล้ว มวยคู่พิเศษ
มาเร็ว เอา เฮ้ย เฮ้ยอย่าเชื่อนะอย่าเชื่อนะ เฮ้ย เซ็ต สองยก ขึ้นไปขึ้นไปสองยก อีกยกนะอีกหนึ่งยก สองในสามนะขึ้นอีกยกนะ
อย่าเที่ยวโพสให้เห็นไอ้นั่นนะ เอ้ย เอ้ย
ตัดได้ตัดได้ตัดไป
นวมสีน้ำเงิน
มาแล้วมาแล้ว หนึ่งเดียวในประเทศไทย
แต่ข้างในสีแดง
ทะเล
หัวใจนะครับหัวใจ
งานชักพระหนึ่งเดียวในประเทศไทย เอาอาจารย์ ลีด จูบได้จูบได้จูบได้ จูบก่อนต่อยก็ได้
นะครับส่ง
เอา
ส่งตาหวานอย่างเดียว
อีกยกหนึ่ง อีกยกหนึ่ง
รักกันมากคู่นี้รักกันมาก
รักกัน
ต้องมาดูที่เบตงนะครับต้องมาดู
งานชักพระปีนี้สนุกสนาน งานชักพระมีหลายรายการ
โอ้ย
ไม่มีใครทำอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นุ่งกางเกงไลออนแมน
เตรียมพร้อม
น้องปริญญาบอกว่าไม่ต้องกลัวข้างในนั้นเป็นไลออนแมน เอาดูหน้าดูหน้า
จบยกสุดท้ายครับ คู่ขวัญใจมหาชน
ดูหน้า
นะ
เอ้ย
น้องตุ้มเกียรติบุษบา
เอ้ย เอ้ย
นะ
เอ้ย
ยิ้มหวานหวาน
ห้ามหยุด ห้ามหยุด
เอ้ ย
ขอจะชนะ
อากอดได้จ้า เอ๊ อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
เอาคืนได้กำไรสอง
น้องมานี่ก่อนน้อง เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้าง
นิดหน่อยแต่ก็มีความสุข
อะไรนะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็มีความสุขเอ๊ะ ไหนเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวอยู่ไหน
เจ้าบ่าว
เป็นไงครับเจ้าบ่าววันนี้เป็นไง
เจ้าบ่าวนะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมเจ้าบ่าวหน่อย
เมื่อกี้
หอมเจ้าบ่าวหน่อยหอม
ไม่ทันนะ
หอมเจ้าบ่าวหน่อยหอมเจ้าบ่าว
เราต้องรักกัน รักกันให้ดู
หอมเจ้าบ่าวหน่อยหอมเจ้าบ่าวหน่อยนิดนิดนึง โอ้สุดยอดสุดยอด
นะขอบคุณมากนะครับน่ารักมากๆเลย